ทีเด็ดข้างทางวันนี้พี่เซลจะพามากินนี่เลยร้านกะเพราตาโนดนะ ก็เป็นร้านทีเด็ดข้างทางที่อยู่เส้นจะเข้าทับสแก บอกเลยว่าเป็นร้านที่คุณลุงคุณป้าเขาเปิดร้านกันอยู่สองคนบรรยากาศริมข้างทางแบบนี้แต่บอกว่ารสชาติเด็ดมาก คุณป้าก็จะเป็นแม่ครัวลงมือทำอาหารนะ นี่เลยไข่ดาวกรอบๆกับกะเพราแบบสูตรโบราณโบราณนะ นี่หมูกรอบที่คุณแม่ให้มานี่ก็ให้เยอะเหลือเกิน บอกเลยว่าเด็ดครับกะเพรานี่มีกลิ่นหอมของซีอิ๊วดำหน่อยนะ บรรยากาศดีๆนะนี่คุณลุงก็เอามาเสิร์ฟแล้ว นี่คือกะเพราหมูกรอบไข่ดาวร้านกะเพราตาโนดนะ น่ากินมากครับ พี่เซลอยากให้ทุกคนได้มาลอง ดูสิ ใครขับผ่านเส้นนี้นะก่อนเข้าทับสแกนะพี่เซลแนะนำเลย หมูกรอบเน้นๆนะจริงๆเขาก็มีหลากหลายเมนูนะแต่พี่เซลอยากกินกะเพราหมูกรอบ อร่อยครับ รสชาติดี มีกลิ่นหอมของตัวซีอิ๊วดำนะแล้วหมูกรอบนี่ดีเลย แล้วคุณลุงก็ให้ข้าวมาเยอะเหลือเกิน กินกับไข่ดาวกับดีนะพริกน้ำปลานี่มันหืมเด็ดครับ รสชาติกะเพราก็จะไม่ได้เผ็ดมากนะ รสชาติกลางๆพี่เซลว่าถ้าใครชอบเผ็ดก็ต้องบอกคุณป้านะเขาทำเผ็ดกว่านี้หน่อย แต่สำหรับพี่เซลก็ถือว่าโอเคครับ เป็นรสชาติดั้งเดิมนะ กินเพลินเลยทีเดียว ฉะนั้นใครมานะ ขับผ่านที่จะเข้าทับสแกพี่เซลแนะนำเลยร้านกะเพราตาโนดพี่เซลการันตีความอร่อยครับบ๊ายบาย